Foodplanet ร่วมกับ ทีมงานป้าสั่งยาสอน เสนอ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ ชิมหมดชาม สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน LA Bicycle สตาร์มานใส่ใจทุกรายละเอียดงานครัว ผ้าเย็นรีเฟซผ้าเย็นสโนสดชื่นเย็นสบายทุกสัมผัส สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป AJ DVD พระเอกตัวจริง
มีความสุข เนื้อนุ่มพอมีมันแทรกอยู่พอให้ชุ่มลิ้น อุ๊ยตายเสียกริยาเสียกุลสตรีหมดค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการชิมหมดชามวันนี้แตงโมจะพาคุณผู้ชมไปชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุที่โด่งดังมากว่า60 ปีค่ะเขาบอกว่าร้านนี้ร้านเด็ดร้านดังมากๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามแตงโมไปเลยค่ะแต่เราต้องแถวตรงนิดนึงนะคะพร้อม1 2 3แถวตรง ขวา หัน หน้าเดินซ้ายขวาซ้ายตะละแตะจึงแตะจึงแตะจึงตะละแตะจึงแตะจึงแตะจึงตะละแตะจึงแตะจึงแตะจึง
ชิมหมดชาม ชิมหมดชาม ชิมหมดชามชิมหมดชาม
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นร้านที่เด็ดร้านที่ดังมากๆที่แตงโมตามมาชิมหมดชาม แม้แต่ได้กลิ่นน้ำหอมแบบนี้ค่ะ สมแล้วค่ะที่ร้านนี้เขาดังเพราะตอนนี้เนี่ยได้กลิ่นของเครื่องเทศยาจีนนะคะ ของน้ำซุปเตะจมูกอย่างแรงเลย เดี๋ยวเราเข้าไปตามหาเจ้าของร้านเพื่อจะพูดคุยประวัติความเป็นมา แล้วก็อาหารจานเด็ดของร้านนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ตามมาเลยค่ะ ลุงจ๋าหนูว่าตามหาเจ้าของร้านนี้จ้ะลุง
สวัสดีครับจ้า จ้าจ้า
ท่านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
โอ้คุณลุงเจ้าของร้านแหม
ใช่
ยังหล่ออยู่เลยเขาบอกว่าขายมา60 กว่าปี
ใช่ครับ
หล่อขนาดนี้
ครับ
ใช่เลย
ใช่
ชื่ออะไรคะคุณลุงคะ
สง่าครับสง่าลุงชื่อสง่าครับ
คุณลุงสง่านะคะ
ครับ
ก็เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัฒน์นะคะบิ๊กสุค่ะ คุณลุงคะ
ครับ
ร้านนี้นะคะแตงโมได้ข่าวมาว่าเปิดมายาวนานแล้ว
ใช่ครับ60 กว่าปีแล้วครับ
60 กว่าปี
ครับลุงรับช่วงมาจากคุณพ่อคุณแม่ครับฮะช่วยคุณพ่อคุณแม่มาตลอดนะฮะ
ตั้งแต่เด็กหนุ่มวัยรุ่นจนตอนนี้วัยเก๋า
ครับ ครับ ไปครับ
นะคะ แล้วสูตรนี้เป็นสูตรของใครคะ
ของคุณพ่อคุณแม่ที่ ทำมาก่อนนะ
คุณลุงคะแล้วส่วนใหญ่อะค่ะ เมนูที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งบ่อยๆเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็มีชิ้นเปื่อยไส้นะฮะ
ชิ้นเปื่อยไส้
ครับ
นะคะ เป็นเกาเหลาหรือว่าเป็นเส้นคะ
เป็นเกาเหลา
ทำไมเขาถึงสั่งเมนูนี้เป็นพิเศษคะคุณลุง
เพราะว่าไส้อ่อนนี้ของเราไม่เหมือนที่อื่นนะ
ไม่เหมือนที่อื่นด้วยเดี๋ยวต้องตามไปดู
ครับ
แต่แตงโมสงสัยอยู่อย่างเดียวค่ะยังคาใจ คุณลุงชื่อคุณลุงสง่าแต่ทำไมร้านนี้ถึงชื่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุล่ะคะคุณลุงคะมันมีที่มายังไง
ก็อย่างนี้คือท่านภิกษุเนี่ยมาทานตั้งแต่ท่านเป็นยังเป็นหนุ่มนะฮะเป็นนายทหารหนุ่มจนกระทั่งท่านจะเป็นผบ.ทบ.นะฮะ
ค่ะ ยังเป็นหนุ่มเลย ค่ะ
ในระหว่างท่านที่กำลังจะเป็นผบ.ทบ.เนี่ยนักข่าวก็ติดตามตัวท่านตลอดฮะ
ติดตามตลอดเลยค่ะ
ท่านมาทานบังเอิญเจอเพื่อนแล้วเพื่อนก็นั่งทานอยู่เป็นกลุ่มเลยนะเพื่อนท่านอ่ะแล้วก็ยกขึ้นมาทำความเคารพท่านว่าเจ้าของร้าน
ค่ะ อ๋อ ตะเบะแบบนี้เหรอคะ
เจ้าของร้านมาแล้ว
ค่ะ
และนั่นและหลังจากนั้นน่ะนักข่าวเลยเขียน เป็น
ว่าเป็นเจ้าของร้านก็คือท่านบิ๊กสุนั่นเอง
ใช่
ก็เลยได้ชื่อนี้มาแล้วก็โด่งดังมาจนทุกวันนี้เลยนะคะ
ครับ ครับครับ
อย่างนี้ได้กินน้ำหอมแบบนี้แตงโมทนไม่ไหวแล้ว อยากจะเข้ามานะคะล้วงเคล็ดลับว่าร้านนี้เนี่ยเขาทำอย่างไรเขาเลือกเนื้อยังไงนะคะใช้เส้นยังไงต้มน้ำซุปยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปนะคะ สอบถามเคล็ดลับจากคุณลุงสง่ากันเลยค่ะ แหมหนูก็นึกว่าลุงกับชื่อบิ๊กสุซะอีก
ไม่ใช่
ชิมหมดชาม
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แตงโมก็ได้บุกถึงฐานบัญชาการค่ะของคุณลุงสง่านะคะคุณลุงสง่าคะ
ครับ
มีเคล็ดลับยังไงบอกแตงโมให้หมดให้สิ้นเลยค่ะ
ได้คือก่อนอื่นเนี่ยเราจะหุงต้มเราต้องมีน้ำใช่ไหม
มีน้ำซุปก่อนค่ะ
น้ำซุปก่อนคือน้ำซุปเนี่ยเราก็ใส่ให้พอดีพอดีนะเพราะเราจะได้ใส่ถ่วงเนื้อสามชั้นพื้นท้องเนี่ย
จะได้ เพราะว่าอะไรคะเนื้อส่วนนี้มันมีความพิเศษกว่าเนื้อส่วนอื่นยังไงคะคุณลุง
เพราะว่า เนื้อส่วนนี้คือเนื้อพื้นท้องเนี่ยมันหอมนุ่มนะ
ค่ะใส่น้ำไปประมาณพอดีพอดีจากนั้นค่ะเวลาจะทำน้ำซุปนี่ต้องรอยังไงคะทำยังไงบ้าง
รอพอให้มันใกล้จะเดือดก่อนช้อน
ให้จะเดือดก่อน
แล้วก็ถ่วงเนื้อลงไปใส่เครื่องในขอบกระด้งนี่ลงไป
ค่ะ อันนี้ก็มีขอบกระด้งมีอะไรอีกคะในจานที่หนูเห็นเยอะ
ใส่ม้ามนี่ลงไปแล้วก็มีลิ้นลงไป
มีม้าม มีลิ้นโอ้ลิ้นเบิ่มเลยค่ะ
แล้วก็จะมีเอ็นที่อยู่ในนี้นะที่
ค่ะ
ซึ่งต้มตั้งแต่เช้าตี 5นี่ยังไม่เปื่อยเลยแข็งโป๊กเลยเนี่ยใส่ไปเลยเพื่อเราต้องการเอาน้ำซุปที่มาขาย
อ่า อ๋อก็คือจะเป็นน้ำซุปเนี่ยความหอมของน้ำซุปคือมันจะมาจากเนื้อทั้งหมดตรงนี้ด้วยค่ะ
นะให้หอม จากเนื้อทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นแล้วมันเดือดเรียบร้อยแล้วเราช้อนฟองออกเครื่องเทศยาจีนนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวแตงโมดูนิดนึง
เช่นอบเชย
อันนี้เหรอคะอบเชยเพิ่งเคยเห็น
โป๊ยกั๊ก นะฮะ
อ๋อจะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็โปยกักจะเหมือนดอกไม้แบบนี้
แล้วก็จะมีเครื่องพะโล้
นะคะ
แล้วเนี่ยคือวิธีการคือเราจะใส่ทั้งกระเทียมสดนะที่
มีกระเทียมสด
เราตำมาแล้วหรือจะบดมาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมด้วยเกลือป่น
พร้อมด้วยเกลือป่น
นะฮะ
นะคะ
จะคลุกให้ดูนะฮะคือส่วนผสมหม้อของลุงใหญ่ลุงก็ใส่เยอะนะ
ใส่เยอะหน่อย
อย่างอบเชย
มีอบเชย
นะโป๊ยกั๊กเข้าไป
โป๊ยกั๊ก
แล้วก็จะมีเกลือป่นผงพะโล้นะ
โอ้
แล้วก็
ใส่
คลุกคลุก คลุกคลุกกัน
ขนาดยังไม่ได้ลงไปในหม้อค่ะกลิ่นยังหอมเตะจมูกแตงโมขนาดนี้
คลุกคลุก แล้วก็เอาผ้าดิบเนี่ย
อ๋อ
ห่อ
ใส่ผ้าห่อใช่ไหมคะ
ใส่ผ้าห่อแล้วก็
ห่อทำไมคะคุณลุง
ห่อเพื่อไม่ให้มันหลุดออกไปในหม้อเนี่ยมันจะเกาะเป็นก้อนอย่าทำให้หม้อมันไหม้
อ๋อ จะทำให้น้ำไม่ใสด้วยใช่ไหมคะ
เราก็อยู่ ใช่ใช่แล้วก็ห่ออยู่ในผ้า
อ๋อ
ใส่ไปนะฮะใส่ไปแบบนี้
ใส่ไปแบบนี้
นะ พอมันเดือดได้ถึงที่
ค่ะ
นะ เดือดได้ถึงที่
เราก็ใส่เนื้อลงไป โอ้โห ในหม้อนี้นะคะเรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเลยจริงๆแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะคุณลุงคะ
ก็ประมาณ5 ชั่วโมงนะพอต้มเราก็ต้องเติมด้วยซีอิ๊วดำ
พอน้ำใกล้ๆหอมนะคะจะมีกลิ่นออกมาเลยตามด้วยซีอิ๊วดำจะใส่ซอสปรุงรส
ฮะเติมด้วยซีอิ๊วดำ ตา พวกเขาเนี่ยขวดหนึ่งเพราะหม้อมันใหญ่
นะคะ ขวดหนึ่งด้วย อ๋
นะ จนกระทั่งมันเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงแต่งขายได้เลย
กลิ่นนี่แบบว่าไปเรียกลูกค้าถึงฝั่งนู้นแล้วลุงคะต้องบอกว่าหอมมากๆเลยส่วนของน้ำซุปแล้วก็เนื้อทั้งหมดนะคะ
ได้ครับ เวลาลมมัน
แอบจะเห็นตรงนี้นิดนึงค่ะคุณลุงคะมีไส้
ใช่
ปกติไส้ที่อื่นเนี่ยทานไม่ค่อยได้ค่ะลุงจะมีกลิ่นเหม็นนะคะไส้ที่นี่เนี่ยมีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ
ใช่ คือเราจะต้มเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาเคี่ยวใหม่นะใส่กระมังนี้มาเคี่ยวใหม่แล้วก็ใส่เครื่องเทศยาใส่น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยเพื่อให้มันมีกลิ่นหวานนิดๆ
ค่ะ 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 แล้วเวลากินไส้พวกนี้ปกติเวลากินน้ำตามไปเนี่ยมันเหมือนจะมีไขมันติดที่ปากอะคุณลุงตรงนี้เป็นไหมคะ
แต่ ของคุณลุงไม่เป็นนะของลุงได้ไปเคี่ยวออก
ไม่เป็น อ๋อการเคี่ยวไส้
เคี่ยวไปแล้วก็ช้อนไขออก
แล้วอย่างลูกชิ้นล่ะคะลูกชิ้นคุณลุงทำเองหรือเปล่าหรือไปซื้อมา
ลูกชิ้นนี่ของบ้านน้องก็ทำนะคือลูกชิ้นเรานี่ใช้เนื้อส่วนสะโพกนะเครื่องบดเครื่องตี
ค่ะ
เราจะค่อยๆเอาน้ำแข็งนี่หยอดใส่มันมีทั้งเกลือมีทั้งกระเทียมมีทั้งพริกไทยมีทั้งผงชูรสเนี่ยต่างๆเนี่ยเวลาบดเสร็จแล้วมันจะมาปั้นเป็นลูกๆเพราะไม่ใช่ฮะเพราะให้มันมีน้ำอยู่ในเนื้อนะเรากัดลูกชิ้นเนี่ยนะกัดไปป้อเนี่ยมันจะมีน้ำออกมาน้ำมัน
ค่ะ ทำไมเราต้องใส่น้ำแข็งคะคุณลุงมันร้อนเหรอคะ มหัศจรรย์
เป็นรูๆอ่ะ
นี่แหละค่ะความอร่อยสุดเด็ดเคล็ดลับนะคะกัดดังเปาะเปาะเปาะขบเปาะขบเปาะขบเปาะกันเลยลูกชิ้นคุณลุงและที่ตั้งอยู่ในหม้อหอมๆเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ อันนี้เนื้อสามชั้นนะ
เนื้อสามชั้น
ฮะเขาเรียกว่าเนื้อสามชั้นบางร้านเขาเรียกว่าโกเบนะฮะ
แล้วอย่างจานนี้นะคะสงสัยจังเลยมันเป็นแผ่นๆอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือลิ้นนะฮะลิ้นวัวนะฮะลิ้นวัวที่ว่าเราตุ๋นต้มเสร็จแล้วเราก็
อ๋อ
หั่นเป็นชิ้นๆอ่ะ
ลิ้นวัวรสชาติมันจะเป็นยังไงคะทำไมคนก็ถึงชอบทานลิ้นวัวกัน
ลิ้นวัวนี่มันต้องแบบ เปื่อยนุ่มนะหอมฮะเพราะว่ามัน
ค่ะ
เนื้อมันละเอียดกว่า
อ๋อ
เหมือนกับไอ้พวกที่ทำสตูลิ้นน่ะนะมันเปื่อยนุ่ม
อ๋อ แล้วอย่างหม้อนี้ล่ะคะ
นี่เขาเรียกเอ็นแก้วตุ๋นนะฮะเอ็นแก้วเนี่ยที่เราต้มมาจากในหม้อเนี่ยเดี๋ยว
ที่คุณลุงบอกว่าต้มนานๆหลายชั่วโมง
นั่นแหละมัน ไม่ค่อยเปื่อยนะฮะเดี๋ยวผมฟักกันอยู่ในหม้อนี้ให้ดูนะฮะมันต้มมาตั้งแต่เช้าแล้วฮะตอนนี้4 โมงแล้วมันยังไม่เปื่อยเลยเนี่ยมันเป็นข้อเส้นๆเนี้ยถ้าเปื่อยนี่แข็งแน่แข็งโป๊กเลยฮะ
เนี่ยคะเนี่ยคุณผู้ชม จะเห็นว่าตอนนี้ตรงนี้ยังดูเหนียวอยู่เลยยังแข็งอยู่เลยนะคะ
จนกระทั่ง
แต่ในหม้อเนี่ยดูแล้วแบบมันนุ่มมากเลยนะคะคุณลุง
เราจะไปเคี่ยว ครับเราต้องไปใช้เวลาเคี่ยวนุ่มอยู่ภาย
โอ้โห
ข้างนอกอีกทีนะฮะ
ค่ะ
ใส่กระมังหรือใส่กระทะก็ได้
เอามาตุ๋นอีกทีหนึ่ง
มาตุ๋นอีกทีหนึ่งมาปรุงแต่งให้หอมและนุ่ม
นะคะ เพราะว่าเอ็นแก้วนะคะเป็นส่วนที่หลายๆคนเนี่ยชอบกินมากเลยเพราะว่ากัดไปมันจะนุ่มๆนี่ก็คือเป็นส่วนผสมทุกอย่างค่ะที่กว่าจะออกมาเป็นนะคะอาหารรสชาติจานอร่อยนี่ก็คือเป็นส่วนผสมทั้งหมดค่ะเดี๋ยวในเบรกหน้าแตงโมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูค่ะว่าวิธีการทำออกมาเป็นแต่ละชามแต่ละชามนั้นมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ครับ